That I'm at an all-time.
เอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะมาสอนสร้างที่ซ่อนของนั่นเองนะฮะหรือว่าเป็นซ่อนของเป็นพวกบล็อกอะไรต่างๆนะครับผมนะฮะถ้าเอากล่องใส่ก็น่าจะได้อยู่นะฮะก็โอเคนะเรามาดูวิธีการสร้างกันเลยดีกว่านะฮะนี่นะครับผมอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะฮะมี piston กับ layer หรืออะไรก็ได้นะที่มันต่อวงจรที่มันทำให้มีวงจรนะครับผมนะก็แล้วก็บล็อกเหล็กนะฮะแล้วก็เอานี่นะเอ็นคาอะไรสักอย่างนะคาสเตลสเตเฮียอะไรไม่รู้นะสเทลเออนั่นแหละนะครับผมนะฮะก็ เออแล้วก็ obsidian นะฮะเดี๋ยวติดใจตรงนี้นะฮะ อะไรคารี่อะไรสักอย่างนะ ช่างแม่งดีกว่านะฮะโอเคนะครับผมนะก็ไอ้บล็อกเพชรนี่คือบล็อกที่เราจะเอาไว้ซ่อนนะครับผมนะฮะสมมติว่าผมจะเอาบล็อกเพชรซ่อนใช่ไหมโอเคนะก็ให้เราขุดหลุมเป็นตรงไหนก็ได้นะแล้วก็วาง obsidian ไปแล้วก็เอาเจ้านี่ไปนะ โอเคนะวางไว้เกินอย่างนี้นะแล้วก็เอา ทุบบล็อกข้างๆออกให้หมดเลยนะข้างบล็อก obsidian นะฮะที่จริงก็ยังไม่ต้องวางเจ้าลูกแก้วก็ได้นะฮะขอเรียกเป็นลูกแก้วก็แล้วกันเนาะโอเค ก็วางเจ้า เพชรไปนะฮะรอบนี้เลยนะวางไปให้หมดนะฮะแล้วก็ ทำการ วางเจ้า เหล็กนะฮะไว้ข้างบนอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับผมนะก็ เสร็จแล้วนะก็วางต่อมาอีกบล็อกหนึ่งนะแล้วก็เอา piston นะครับผมนะฮะในการดึง ไม่ใช่ดึงดันนะฮะโอเคนะก็เสร็จเรียบร้อยนะประมาณนี้นะครับผมนะก็ซึ่ง มันก็เหมือนกับว่าที่เราที่ตกแต่งของธรรมดาหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าเราทุบมันออกไปนะฮะ กูตีมไงฮัลโหล นี่นะครับผมนะในการตีมันออกไปปุ๊บนะฮะมันก็จะ เผยบล็อกที่เราซ่อนเห็นให้เห็นนั่นเองนะครับผมนะฮะก็เป็นบล็อกเพชรต่างๆนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ ถ้าเวลาเราจะสร้างก็ง่ายนิดเดียวนะแต่มันจะเปลืองทรัพยากรนิดนึงเนาะโอเคก็ ไม่แนะนำนะในการสร้างในโหมด survival นะโอเค โอเคสร้างเหมือนเดิมนะฮะ โอเค อย่างนี้ก็ได้ แล้วค่อยทุบบล็อกออกนะฮะ โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะไงฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย ตีอีกทีดิ น่าโอ้โหไม่ธรรมดานะครับนี่เปิดของโคตรเทพนะฮะบายครับผม
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม.